พี่น้องโอ้โห โอ้ พี่น้องโอ้โห นี่ สวัสดีครับทุกวันนะครับเอาเอาเมื่อไหร่ว่าพ่อครับยศพินโยครับอยู่ตลาด
แต่เราคุยเรือ
หอยเดินน้องท่านคือเก่า
ครับผม
โอ้ยเป็นยังน้องมานี่โอ
เอาไหมเอาไหม้
ยพี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้โห มาครับมาครับมาครับ อึงมาแล้วอึงมาแล้ว โอ้โห โอ้พี่น้องโอ้โห โอ้ย
ใครบ่นี่
กำลังไข่ไหมน้อง
ใครบ่นี่
พี่น้อง นี่
โอ้นี่ใครอยู่อึ่งหน่อย
ไข่ผสมเป็นอึ่งหน่อยเนาะ
เพิ่นคัดแล้วบ่นี่ อันนี้อันนี้บ้านเจ้าเอิ้น
อืม อึ่งอย่างไล่ๆอึ่งอย่าง
อันนี้เอิ้นอึ่งไล่
อึ่งไล่อึ่งอย่างเนาะอันนี้อึ่งเผาพี่น้อง แต่ว่าน่าจะช่วงฝนแรกเนาะมันยังว่ายังบ่ใหญ่ไปไหนพี่น้อง
อืมแม่นแม่น
แต่ว่ากับพอดีต้ม นะนี่ครับ
ใครบ่นี่
เดี๋ยวไข่ไปต้มครับพี่น้อง
โอ้เรียกว่าเป็นเลย
เรียกว่าเป็น
ใครบ่ใครสร้างหัวมัน
เอ่ออันนี้ค่าแบบค่ากันพี่น้อง อึงอึงไล่อึงอย่างกับอึงเผาครับ เอ่อผสมกัน <laughs> อ่ะ
ใครอยู่ได้นี่
อันนี้อึงเผาครับ โอ้โห นี่ครับ อึงเผา แต่ว่าเมื่อนี้ไข่บ่ค่อยหลายครับนี่พี่น้องเบิ่งอันนึง อันนี้อึง อึงอย่างผสมอึงเผา ครับถ้าพูดก็เป็น เป็นอึ่งเผา นี่โลครับ ราคา อ่ะพี่น้อง ป้าโถ เอาช่วงนี้ครับ สายอึ่งอย่าลืมนะครับตลาดห้วยเดือ อันนี้ล็อกได้หนู ล็อกซิปคือเก่าครับนี่แม่ค้าเพิ่นใจดีมีแมคกินูนพร้อม <laughs> ผู้ใดมักเออเอามาเบิ่งทางนี้ครับ อันนี้เป็นอึ่งยางพี่น้อง นี่อึ่งยางครับ อึ่งยาง แต่ว่ายังบ่ไข่บันไดครับ นี่ก็อึ่งยางคือกัน โอ้ โอ้พี่น้อง ครับ <laughs> อันนี้อึ่งยางครับนี่ โตกำลังพอดีเลย อ่ะนี่เป็นอึ่งเผา นี่โอ้ย นี่ครับ นี่อ่ะพี่น้อง
ผมก็เลือกมาถือคือกันลุงไง
อ่ะสายอึ่งอย่าลืมนะครับตลาดห้วยเดือ ใครอยากต้มอึ่งหรือว่าข้ออึ่งสายอึ่งมาได้ครับตลาดห้วยเดือโนนทันอ่ะสวัสดีครับผม